สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาขุด กระชายนะคะ จะไปทำน้ำยาขนมจีนค่ะอันนี้นี่คือกระชายนะคะเรามาดูนะคะว่ามาขุดนะคะว่ากระชาย1 ปีนะคะเนี่ยว่าจะมีหัวไหมนะคะ จะขุดกระชายเนี่ย1 ปีเนี่ยนี่คืออายุของ นี่คือต้นกระชายนะคะอายุ1 ปีนะคะ จะขุดไปทำหนุ่มน้ำยาขนมจีนนะคะ มาดูซิว่าเขาจะมีหัวหรือยังนะคะ ดูค่ะ เห็นไหมโอ้โหอันนี้หักแล้ว นี่ค่ะหัวเขา นี่คือต้นหนึ่งนะคะหัวเขาเนี่ย คือต้นหนึ่งค่ะ นี่หัวได้หัวแล้วนะคะแล้วก็จะเอาต้นออกค่ะ เห็นไหม ไอ้นี่ก็ต้องไปล้างนะคะ เนี่ยได้สดๆเลยค่ะหัวสดๆนะคะเนี่ย แล้วก็มาดูอีกนะคะ แค่นี้ไม่พอนะเพราะว่าจะใส่เยอะๆค่ะ มาดูอีกค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะว่า เราไม่ต้องซื้อเราปลูกกินเองก็ได้นะคะ ถ้า คนที่อยู่ในเมืองนะคะปลูกใส่ถุงดำก็ได้นะคะถุงดำหรือว่า กระถางก็ได้นะคะอย่างนั้นยิ่งกินง่ายแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะเราไม่ต้องซื้อเลย เห็นไหมคะ ทีนี้ เราก็จะมาแกะเอานะคะ เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะหัวเขาอย่างนี้ใช่ไหม เราก็แกะตรงนี้ค่ะไปล้างน้ำนะคะ เราก็เอาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นของเราเองใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเอาอย่างนี้ค่ะ เนี่ยอย่างนี้นะคะนะ ไปล้างน้ำ ต้น ต้นแม่อย่างนี้นะคะ นี่คือต้นแม่เขานะคะ ที่เราหัวออกแล้วเราก็จะแกะอย่างนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือเราไปปลูกได้นะคะ เพื่อนๆเราไปปลูกได้ ปลูกใส่กระถางก็ได้นะคะ ถุงดำก็ได้ ถุงปุ๋ยก็ได้นะคะ รดน้ำ ประมาณ1 ปีนะคะ เราก็กินหัวได้แล้ว ปลูกในกระถางนะถุงดำนะเรายิ่งกินง่ายนะคะ หัวยิ่งเยอะ ทีนี้ว่า พอมีที่ปลูกนะในดินก็เลยปลูกดินเห็นไหมคะกอใหญ่ไปเลย อันนี้คือต้องเอาไปปลูกนะคะ เสียดาย เราก็ต้องเอาไปปลูก นะคะ เราจะเอาต้นแม่เขาไปปลูกคือต้นนี้หักแล้วก็ไม่เป็นไร หักเราก็ทิ้ง เพราะว่า นะคะอันนี้คือ นี่ใช่ไหมคะเราก็ หักก็ประมาณนี้ค่ะเห็นไหม เนี่ย นะคะ เราก็ได้แล้วใช่ป่ะคะ ได้แล้ว ทีนี้ต้นแม่เนี่ยเห็นไหมคะอ่ะนี่เราไปปลูก พอไปปลูกแล้วก็จะแตกกอออกนะคะแตกกอออกเยอะ จะแตกกอออกเป็น 4-5 ต้นก็แล้วแต่ว่า เขาจะมีตาแล้วเนี่ยตาอย่างเงี้ยก็แตกออกนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แตกออกนะคะก็แตกออกเป็นหน่อค่ะ ง่ายเลยค่ะ อันเนี้ยเห็นไหมคะ นี่เราไม่ต้องซื้อเราพร้อมที่ จะกินเมื่อไหร่ก็ได้เห็นไหมคะ อันนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะ อันนี้ก็เยอะพอสมควรแล้ว ทีนี้เราพอใช่ไหมคะแค่นี้เราพอแล้วเราก็มา เอาดินกบไว้ค่ะ คือดินกบไว้อีกนะคะเนี่ย เราจะเอาดินกบไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยเราจะเอาดินกบไว้อย่างนี้ นะคะ เนี่ย นี่เห็นไหมคะกอใหญ่เราก็เหลือไว้กินอีกวันหลังนะคะ นะคะเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ย ลูกเล็กๆนี่ก็หัวเขานะคะ ก็จะแตกออกลามไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ